สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> เจออีกเจอกันอีกแล้วจ้า ช่อง ไทยอีสานอินเยอรมันนะจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้า พอดีเห็น วิวมันสวย กสิพามาย่างเล่นจ้า ประมาณศูนย์องศาเด้อจ้า จ้า เฮามาย่างเล่นในกันจ้า มึง ไอ้ที่ปลิวตกลงมานี่บ่แม่นหิมะดอกเด้อจ้ามันเป็นแบบน้ำแข็งมันเกาะต้นไม้นะจ้ะ มันก็ปลิวตกลงมา ขาวๆหิมะ บ่แม่นหิมะดอกเป็นน้ำแข็งเนาะมันหนาวแห้งเมื่อคืนหั่น นะจ้ะมันปลิว ปลิวตกลงมา เห็นปะ อ่ามันปลิวตกลงมาจ้ะ จากข้างบนจ้ะจากต้นไม้ น้ำแข็ง น้ำแข็งจากต้นไม้มันปลิวตกลงมาจ้ะ จ้ะอู้อู้อู้ มันปลิว จ้าเฮาไปต่อจ้ะพี่น้อง จ้าเฮาไปย่าง เมืองดีกว่าจ้ะว่ามันสิสวยขนาดไหนอึ๊บรถจักรยานมา อึ๊บ จ้า เฮาไปต่อเลยจ้า เย่เย่มีแดดด้วยจ้า แต่ศูนย์องศาจ้า เอ้ยหิมะ ความหนาวมันมาอีกแล้วจ้ะเพราะว่ามันเริ่มหายไปเนาะประมาณสองอาทิตย์จ้ะมันที่ บ่มีน้ำแข็งสินะจ้ะบ่เป็นน้ำแข็งเกาะต้นไม้นะนี่มันผึ่งมาอีกแล้วจ้ะ อืม สวัสดีจ้าอุ้ยมีแดดทางนี้ น่าถึกแดดมีแดด อ้ายพี่พี่น้อง โอ้แดดอยู่ฝั่งนู้นเด้อจ้า ย่า จ้าพาไปย่างเล่นกันต่อจ้าพาไปเมืองวิวต้นไม้สวยๆย่าทางนี้สวยบ่นี่ โอ้เดี๋ยวไปเมืองแวะทางเมืองทางนี้จ้ะสวยอยู่ ย่า มาย่างออกอันนี้จ้ะ มาย่างเล่นคนเดียว คุณสาไปอันเขางานกะกะดึกเนาะ อู้ สวยเด้อพี่น้องเด้อแป๊บ พุ่นจ้ะ อันนี้บนสะพานนะจ๊ะ โอ้ผุนต้นอันนี้น้ำแข็ง เออ มองขึ้นจ้า อุ้ยรถไฟอีกป้าพี่น้อง <laughs> แต่มุมรถไฟน้ำอีกคุณ รถไฟเมืองตัวเองนะจ๊ะ ย่า โอ้เย็นแห้งจ้ะ หนาวอีหลีพี่น้อง อากาศแบบนี้ด้วยจ้ะมันสิหนาวแบบมันไม่มีหิมะ ที่มันติดไอ้ น้ำแข็งมันเกาะต้นไม้นะจ๊ะ มันสิหนาวแห้ง อู้ ย่างมาได้สักแป๊บหนึ่งจ้ะ ไปดูกันต่อจ้าว่าที่ฮอปเคยพามาย่างเนี่ยแหละจ้ะ ที่เคยพามาย่างเล่นอู้ตรงนั้น ฝุ่นปลาตรงนั้นจ้ะนั่น ขาวหมดเลยจ้ะปลาขาว จ้า เขาก็สิเดินไปดูข้างหน้าด้วยจ้ะ ว่าสิสวยตั้งหนาสวยขนาดไหนด้วยจ้ะ ย่า มาสูดอันนี้มาสูดอากาศจ้ะ หนาวหนาว พี่น้องหนาว จ้า เดี๋ยวไปดู มีคนย่างเหรียญน้ำอีก โอ้หมาไม่ใหญ่พาหมาหน่อยมายาง มอง อู้ ป้าติโท มองจ้า ฮัลโหล It's cat. นี่จ้ะ วิวสิเคยพามาอันไหนยาง โอ้ยต้นเขา สวยจ้า ต้นไม้อันนี้เบิดเลยจ้าข้างหน้า เดี๋ยวสิพา เดี๋ยวสิพายางไปฝุ่นด้วยจ้าพูน ขอถุงมือบ่ได้ด้นเลยพี่น้อง เย็นมือแดงเบิดโอ้ยหนาว นี่จ้ะ จะต้องใส่คือมันเย็นแห้งเด้อจ้ะ โอ้ยมันสิพายางไว้เมืองฝุ่นจ้ะฝุ่น ฝุ่นอันที่ต้นไม้ สิพาไปยางเมืองข้างหน้าฝุ่นเด้อจ้ะ นั่นละจ้ะจะพายางไปเมือง จ้าเดี๋ยวพายางไปเบิ่งทางผุนจ้า อ้ายพี่น้อง ใส่ถุงมือถอดแล้วถอดเข่าถอดออกอยู่จ้า <laughs> มากดอันนี้นะจ้า เอ้ยหนาวหนาวหนาวอีหลีถอดถุงมือด้นบ่ได้ จ้ามาเบิ่งทางนี้กันก่อนจ้า เฮาเบิ่งทางนี้กันนิดนึงแล้วค่อยไปเบิ่งทางพู้น ไป คนหมู่บ้านหนึ่งจ้ะ กับหมู่บ้านที่ตัวเองอันนี้ อันนี้ พาไปตอนแรกนะจ้ะแต่บ่ได้เข้าไปนะจ้ะมันโค้งนะ เออ มันเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ อันนี้ต้น ต้นอีหยังน้อนี่ต้นอันนี้น้ำมันบ่นี่จ้ะนี่ มันบ่ทันใหญ่เนาะ คืออากาศมันหนาวก็โตสานะจ๊ะ เออนี่แหละจ้ะ จ้ะ Morgen มายางไปบนทางนี่ต่อจ้ะ โอ้นี่ไม่น้ำ เสียงน้ำน้ำเด้อพี่น้องน้ำตกจ้า น้ำตกน้อยๆพูนมีน้ำตกน้ำอีก พูนจ้า โอ้น้ำคือสิมาจากบนเขาเนี่ยแหละจ้ะ น้ำ ไหลลงมา พอฝนตกเนาะน้ำแข็งละลายก็เป็นน้ำ ก็สิเป็นน้ำนะจ๊ะน้ำบนเขาจ้ะมันละลายก็ ไหลมาสู่ทางผีนะจ๊ะทางผีมันสิ มันสิหลุ่มนะจ๊ะทางเมืองตัวเองอยู่ พูนทางเขาพุ่นเลยจ้ะ พูน สูงสูงพุ่นเลยจ้ะ จ้าเราเดินไปต่อจ้า สิพายางไปพุ่นละจ้ะพูนที่ ที่บอกไว้แต่เฮามาแอบมาย่างทาง เมืองพี่น้องนี่ก็อีกมุมหนึ่งจ้ะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งเด้อจ้ะ พูนทางพุ่นก็สิเป็นเมืองนะจ้ะ พุ่น เป็นเมืองฮอสมินเดนจ้า เมืองไอ้ข้างหลังเนี่ย จะเป็นภูเขาเนาะจ้ะเนาะนั่น คือแบบว่า มันหนาวจนเราหมอกหมอกมัน มันบังนะจ๊ะมึงสิขยายให้มึง คุณจ้ะ มองไม่เห็นนะจ๊ะเห็นภูเขา ได้เหรอเห็นภูเขาอยู่นี่หน่อยๆเนาะจ้ะนี่หมอกมันหนา เอ้ยพี่น้องหนาวอีหลี อากาศแบบนี้ล่ะที่หนาวอีหลีจ้า รถผ่านรถทหารผ่านต้อง <laughs> ทหารผ่านอีหลีนะเมื่อกี้หันพี่น้อง อ้า